JK โนสวัสดีค่ะ ขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบรรยากาศดีๆนะคะกับ
JK โนสวัสดีค่ะขอนำเสนอที่ดิน
ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างค่ะแปลงนี้นะคะ
พร้อมบ้านนะคะ ขนาดเนื้อที่ 1 ไร่ค่ะทุกท่านแปลงนี้อยู่ติด
บรรยากาศริมแม่น้ำท่าจีนค่ะพร้อม
คลองส่งน้ำชลประทานนะคะที่ดินวิวภูเขานะคะ
บ้านพัก 4 หลังเลยนะคะ
พร้อมบ้านพักนะคะสีเขียวเหนียวซับ
บนพื้นที่ดินขนาด 3 ไร่ 1 งาน 61 ตารางวาค่ะมีสระว่ายน้ำและมีต้นไม้ขนาดใหญ่
ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีค่ะ เนื้อที่ 1 ไร่ตามโฉนดครุฑแดงนะคะพร้อมหิ้วกระเป๋าเข้าพักได้เลยเพราะมีบ้านแล้วนะคะ
ให้ความร่มรื่นเป็นธรรมชาตินะคะ
อยู่ติดถนนคอนกรีตค่ะ
ราคา 11 ล้านบาทค่ะ
ตั้งอยู่ตำบลโนนเหล็ก อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี
โป๊ะท่าเรือริมน้ำลงเล่นเจ็ตสกีนะคะ
ห่างจากตัวเมืองอุทัย 12 กิโลเมตร อยู่ใกล้เซเว่น
พายเรือคายัก
ห่างจากเซเว่น 2 กิโลเมตรนะคะ
อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะทุกท่าน
บรรยากาศดีมีความเป็นส่วนตัวค่ะ
บ้านริมน้ำนะคะบรรยากาศดีๆค่ะเหมาะสำหรับ
2 ห้องนอน 1 ห้องแต่งตัว 1 ห้องน้ำ
การพักผ่อนนะคะ
1 ห้องครัวต่อเติมกันสาดด้านหลังไว้เรียบร้อยนะคะ
หรืออาจจะปรับเปลี่ยนประกอบเป็นกิจการ
อยู่ได้เลยค่ะทุกท่านราคา 1,490,000 บาท
รีสอร์ทร้านอาหาร
ราคานี้ฟรีค่าโอนและค่าภาษีให้ค่ะ
ได้บรรยากาศแบบริมน้ำธรรมชาติ
สนใจโทรคุยสอบถามหรือนัดเข้าชมพื้นที่แปลงจริงนะคะติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ
สุดๆเลยทีเดียวสนใจติดต่อสอบถามนัดชม ติดต่อได้ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเลยนะคะ
บ้านพร้อมที่ดินนะคะทุกท่านจังหวัดอุทัยธานีนะคะแปลงนี้
สำหรับในวันนี้ JK โนะต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า
สำหรับวันนี้ JK โนขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามนะคะหรือมองหา
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
บ้านและที่ดินจังหวัดไหนกันอยู่ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ